ชีวิตของเซลแมนนับเป็นอาชีพหนึ่งที่มีการแข่งขันดุเดือดมาก ยิ่งตั้งแต่ที่มีการตลาดออนไลน์มาเขย่าวงการด้วยแล้ว การจะปิดยอดสวยๆ ได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเหมือนสมัยก่อน นับวันก็ยิ่งหาได้ยากขึ้นทุกที เอาแค่ได้หลักหมื่น พอมีให้ใช้จ่ายได้บ้าง หลายๆคนก็ออกปากว่ายากแล้ว เนื่องจากเงินของลูกค้าส่วนมากกระจายไปในตลาดที่กว้างใหญ่ของโลกโซเชียล โดยเฉพาะสำหรับเซลล์รุ่นเก่าๆอย่างนายวังคนนี้ ชีวิตของเขามีแต่การเดินทางมาตั้งแต่หนุ่ม เป็นเซลแมนที่ขับรถไปหาลูกค้าตามจังหวัดต่างๆเพื่อเสนอการขาย ในอดีตนั้นก็เคยทำเอาไว้ดีมาก มีเงินมีทองตั้งหลักได้มีบ้านมีรถ แต่พักหลังๆมานี้ การเงินการขายก็เริ่มติดขัด เกิดเหตุการณ์ชักหน้าไม่ถึงหลังเข้าไปทุกที ลูกเมียของเขาเองก็ยังไม่รู้ เนื่องจากเจ้าตัวเป็นคนไม่ชอบพูดมาก และมักจะเก็บงำปัญหาต่างๆเอาไว้กับตนเอง เขาเชื่อเสมอว่าทุกปัญหาจะต้องผ่านไปได้ ขอแค่พยายามและเต็มที่กับมัน แต่ก็ต้องนำพาให้เขาออกเดินทางอีกครั้ง เหมือนสายน้ำของลุ่มน้ำวังแบบชื่อของเขา ที่ต้องไหลและเคลื่อนที่ไปสู่จุดหนึ่งเสมอ เดินทางมาไกลและผ่านมาหลายจังหวัดแล้ว แต่ยอดที่ได้กลับไม่ถึง 6,000 บาท ตัวแทนจำหน่ายที่มีของเขา แต่ละคนก็ล้วนส่ายหน้ากันไปหมด ขนาดว่ามีสินค้าใหม่ๆราคาดีๆมาเสนอถึงที่ บางคนก็บอกว่ารอดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า ก็คงอาศัยสั่งจากร้านขายส่งออนไลน์มาทีละล็อต เขาไม่โกรธที่ลูกค้าปฏิเสธกันตรงๆแบบนี้ ดีเสียอีกที่จะได้รู้ถึงความคิดของผู้คนจริงๆ ก็ได้แต่ขับรถไปแล้วก็คิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อย จนเมื่อระหว่างทางข้ามไปยังอีกจังหวัดหนึ่ง ก็เห็นปั๊มเก่าๆข้างทาง จึงรีบมองดูเกวัดน้ำมัน ซึ่งก็เห็นเหลืออยู่เพียงครึ่งถัง ถนนต่างจังหวัดแบบนี้ ขนาด Google ยังบอกว่าปั๊มถัดไปนั้นอยู่ไกลมาก เขาจึงตัดสินใจแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ก่อน แม้จะไม่มีร้านกาแฟและร้านสะดวกซื้อ ไม่มีร้านอะไรให้เขาช้อปปิ้งได้เลยก็ตาม หลังจากขับรถไปแวะเข้าห้องน้ำก็วนรถกลับมาอีกครั้งเพื่อจะเติมน้ำมันที่ตู้ เด็กปั๊มคนเดียวของที่นี่กำลังยืนรอเขาอยู่ก่อนแล้ว ดูเขาก็พร้อมจะให้บริการดี อย่างว่าที่ปั๊มนี้คงไม่ค่อยจะมีลูกค้าหลงมาเท่าไหร่นัก เซลแมนลดระดับกระจกลง บอกกับเด็กปั๊มว่าต้องการจะเติมให้เต็มถัง จากนั้นก็เดินลงมายืดเส้นยืดสายบ้างเพราะทนงอเข่างอขามานานตั้งหลายชั่วโมง อากาศของปั๊มน้ำมันในตอนนี้เย็นสบาย เนื่องจากใกล้ช่วงโพเพเต็มที่แล้วขับรถฝ่าไปอีกไม่นานก็คงจะมืด เป้าหมายก็คือโรงแรม3ดาวในตัวเมืองซึ่ง Google ก็คำนวณให้ว่าคงใช้เวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมง เนื่องจากถนนหนทางข้างหน้านั้นมีเขาและเส้นทางก็ค่อนข้างจะคดเคี้ยว มองไปก็เห็นสุนัขตัวหนึ่งนั่งหงอยๆแบบไม่แคร์ชีวิตมันดูสังกะตายนอนมองดูเขาซึ่งมันก็อยู่ใกล้กับหัวจ่ายตู้น้ำมันนี่เอง เขาเห็นว่ามันเป็นหมาพันธุ์สีสันรูปลักษณ์ดูแล้วก็มีราคาเนื้อตัวมอมแมมแต่ก็ไม่ถึงกับจรจัดมีปลอกคอคาดเอาไว้คงเป็นหมาของที่นี่ เขาจึงสอบถามเด็กปั๊มว่าเป็นหมาของใครเป็นหมาของเจ้าของปั๊มใช่หรือไม่ เด็กปั๊มหันมายิ้มแล้วก็บอกกับเขาว่าจริงๆแล้วมันมาจากไหนก็ไม่รู้เห็นหน้าตามันตลกดีก็เลยเลี้ยงเอาไว้ กะว่าสักวันเจ้าของเขามาเจอก็คงจะนำคืนให้แต่ก็กินจุเหลือเกินเจ้าหมาตัวนี้ซึ่งเวลาเรียกมันทีไรก็ไม่ค่อยจะยอมฟัง ถึงเวลาหิวข้าวถึงจะเห่าเอาอย่างเดียว วังจึงก้มลงไปลูบหัวมันซึ่งมันก็พยายามจะเลียมือตอบด้วย จากนั้นเขาก็เห็นป้ายชื่อที่ห้อยคอของมันเอาไว้ที่เขียนว่าแรมโบ้ วังจึงออกเสียงเรียกชื่อนั้นแล้วเจ้าหมานั่นก็รีบลุกขึ้นเหมือนหุ่นยนต์ที่ได้คำสั่ง เด็กปั๊มถึงกับหันมามองวังจึงลองสั่งให้มันนั่งแต่เจ้าหมานั้นก็เอาแต่กระดิกหาง พอเขาลองใช้ภาษาอังกฤษในการสั่งการทีนี้เจ้าสุนัขตัวน้อยก็รีบนั่งลงในทันที วังเองรู้สึกแปลกใจไม่น้อยไปกว่าเด็กปั๊มที่ซึ่งตอนนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็รีบมาดูเขาใช้คำสั่งกับหมา เขาสั่งมันให้ทำโน่นนี่นั่นได้บอกให้หยุดบอกให้คอยทำได้หมด แต่ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นถึงจะยอมทำ เขาหันไปบอกกับเด็กปั๊มว่าสุนัขตัวนี้มันเรียนมา ซึ่งเจ้าของเขาคงเป็นฝรั่งที่ใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็บอกกับเด็กปั๊มว่ามันชื่อว่าแรมโบ้รวมถึงบอกคำศัพท์ง่ายๆภาษาอังกฤษอีกด้วย ซึ่งเด็กหนุ่มคนนั้นก็ดีใจทดลองออกคำสั่งภาษาอังกฤษด้วยตนเองบ้าง แล้วก็พบว่ามันใช้งานได้จริงดูเหมือนจะคุยกันรู้เรื่องแล้ว ขนาดว่าตอนที่ขับรถออกมาจากปั๊มหันไปมองอีกทีก็เห็นเด็กหนุ่มคนนั้นกำลังเล่นกับเจ้าหมาตัวอ้วนอยู่ จากนั้น1 ชั่วโมงกับ15 นาทีต่อมา รถของเขาก็เสียและดับลง กลางทางเปลี่ยวบนถนนที่เขาไม่รู้จัก กับสัญญาณโทรศัพท์ที่ไม่มีเลย มันเป็นช่วงเวลาหัวค่ำแล้ว แต่สำหรับถนนชนบทตอนกลางคืน ที่ผ่ากลางระหว่างป่ากับภูเขา มันก็ไม่ต่างอะไรกับการขับรถอยู่ในป่านั่นเอง เขาลงมามองรถ พยายามเหมือนจะให้มันบอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็เหมือนว่าจะเป็นการดับไปดื้อๆ ไม่มีข้อมูลอื่นๆใดเลย วังเดินไปท้ายรถและหยิบกลวยเรืองแสงออกมาใช้ หยิบไปวางท้ายรถกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ ดีหน่อยที่ตอนก่อนมันจะดับสนิทไป ยังพอประคองรถเข้าข้างทางมาได้แบบนี้ แต่ยังว่าที่นับตั้งแต่ที่เขาขับรถออกมาจากปั๊มน้ำมันแล้ว ก็เห็นมีรถผ่านสวนไปเพียงไม่กี่คัน และพักหลังๆก็ไม่มีรถจากทางใดเลย เขาตัดสินใจลองเดินไปข้างหน้า เพื่อจะเจออะไรบ้างเช่นบ้านของผู้คน หรืออย่างน้อยก็สักจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เดินผ่านมาแล้วจากที่รถเกือบ 20 นาที แต่ก็ยังคงไม่พบเจอกับอะไรเลย อากาศหนาวเย็นกับเสียงของแมลงข้างทาง ชวนให้เขาหนาวสั่นและขนลุกได้เป็นระลอก หลายครั้งที่พยายามหันกลับไปมอง เพราะอยากจะให้มีรถสักคันวิ่งผ่านมา ซึ่งก็มีแต่เพียงเสียงลมกับเสียงของต้นไม้ ที่โยกเยกบ้างเวลาที่เขาเดินผ่านและลมพัดมา ทำไมเขาถึงรู้สึกท้อแท้แบบนี้ ชีวิตในวัย 40 ต้นๆมันไม่ง่ายเลยสักนิด ไหนจะค่าเทอมลูก ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูก กับภรรยายิ่งแทบจะไม่มีเลย ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ตัวคนเดียว มีปัญหาอะไรก็แก้ไปคนเดียวแบบนั้น เงินทองในสมัยนี้มันก็หายาก วังนึกย้อนกลับไป ถึงเวลาที่ลูกสาววัย10 ขวบของเขาร้องอยากจะเล่นด้วย แต่เขาก็ไม่รู้จะเล่นยังไงกับเธอ ได้แต่ซื้อตุ๊กตาซื้อของให้ หลังๆเด็กน้อยก็ได้แต่ใช้ชีวิตอยู่กับ iPad ซึ่งเป็นของขวัญวันเกิดที่เขาเคยยกให้เช่นกัน เธอบอกกับเขาว่าให้ป๊าป๊ากลับมาดูหนังด้วยกันได้ไหม เขาก็ได้แต่สัญญาว่าจะรีบกลับไป จากนั้นก็กอดเธอไว้และหอมแก้ม ก่อนที่จะขับรถจากมา ภาพในหัวสมองตอนนั้น เขายอมรับว่ามีแต่เรื่องการปิดยอดขายให้ได้สักที่ ความเหงาความวังเวง และความหดหู่ท้อถอยที่จะอยากมีชีวิต ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายตามข้างทางของถนนนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีบ้านคน เพราะมันทั้งเปลี่ยวและรู้สึกหดหู่หัวใจ ไอ้บ้าที่ไหนจะมาสร้างบ้านกันอยู่แถวนี้ได้ เดินต่อมายังไม่คิดอะไรมากกับชีวิต เซลแมนวัย 40 ปีก็พบเข้ากับศาลาข้างทางเป็นศาลาเก่าแบบไม้มีหลังคามุงกระเบื้อง อยู่ใกล้กับทางเลี้ยวหัวโค้งแห่งหนึ่งซึ่งถ้าใครจะแหกโค้งมาชนพัดพาเอาคนที่นั่งอยู่ในศาลาขาดใจตายเขาก็มั่นใจได้เลยว่านั่นทำได้ไม่ยากนัก หวังสบถอีกครั้งให้กับชีวิต กะว่าจะเดินกลับไปที่รถก็รู้สึกว่าตอนนี้จะไกลเอาเรื่อง จะเดินต่อไปก็เหมือนจะพาไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีที่สิ้นสุด หวังจึงตัดสินใจที่จะนั่งพักปลดปล่อยอารมณ์สูบบุหรี่สักตัวอาจจะช่วยได้ มันช่วยให้ความรู้สึกทางใจกับเขาได้เสมอ แต่ก็เป็นเรื่องเดียวในชีวิตที่หากย้อนเวลากลับไปได้เขาจะไม่คิดทดลองสูบมันอีกเลย เนื่องจากว่าสูบง่ายแต่ก็เลิกยากแม้ว่าเขาจะพยายามเลิกมันมาหลายปีแล้วแต่ก็มักจะมีมันติดไว้ในรถอยู่เสมอ แล้วเมื่อกี้เขาก็พกมันออกมาด้วย นั่งสูบบุหรี่ไปได้สักพักแสงจันทร์ของคืนเดือนหงายกับสายตาที่ปรับสภาพแล้วก็เริ่มทำให้เขาเห็นรายละเอียดในศาลาไม้หลังนี้ได้มากขึ้น ตอนแรกก็ว่าดูน่ากลัวอยู่ไม่น้อยแต่พอเข้ามานั่งข้างในจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวนัก แถมตรงนี้ยังดูเหมือนจะมีสัญญาณเน็ตอ่อนๆอีกด้วย เขาตัดสินใจใช้จังหวะนี้ รีบค้นหาตำแหน่งหรือเบอร์ช่างแต่ก็เห็นว่าในไลน์มีข้อความที่เด้งมา ตรวจดูแล้วก็พบว่าเป็นหนิงภรรยาที่ส่งวิดีโอมาให้ เห็นลูกของเขาเป่าเค้กวันเกิดผีห่าซาตานตัวไหนก็ไม่รู้ทำให้เขาลืมวันเกิดของลูกไปได้ เขาจึงรีบส่งข้อความไปหาสอบถามเมียคู่ชีวิตว่าเป็นยังไงบ้าง เธอก็ตอบมาสั้นๆว่าลูกอาบน้ำนอนไปแล้วเพราะพรุ่งนี้จะต้องไปเรียนแต่เช้า เธอสอบถามมาว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วเขาเองไม่อยากจะบอกปัญหาว่าตอนนี้เจอกับอะไรบ้าง ก็เลยส่งรูปเซลฟี่ไปว่านั่งพักอยู่แถวศาลาเดี๋ยวสักพักก็จะออกเดินทางต่อ แต่ภาพมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยโหลดอาจเพราะสัญญาณเน็ตนั้นได้หายไปแล้ว หวังจึงนั่งสูบบุหรี่ต่อไม่รู้ว่าจะเอายังไง จนเมื่อมองไปสังเกตเห็นว่ามีกระดาษพับอยู่ปึกหนึ่ง เหน็บเอาไว้อยู่กับคานไม้อันเป็นเสาต้นหนึ่งของศาลานี้ กระดาษนั้นมีทั้งใหม่ทั้งเหลืองเหมือนผ่านน้ำผ่านฝนมามากอีกทั้งยังมีผสมกันทั้งเก่าและใหม่ เมื่อลองแกะและลองเปิดดูก็เห็นว่ามีข้อความเป็นลายมือเขียนในกระดาษหลายๆแผ่น มีด้วยกันแบ่งเป็นข้อๆเหมือนว่าเขียนมาจากต่างบุคคลกับเหตุการณ์ที่เจอความสนใจอยากรู้ก็เริ่มต้นขึ้น วังไม่รู้เลยว่าใครมาเขียนข้อความแบบนี้ไว้ ลองดูคร่าวๆก็ชัดเจนแน่แล้ว กระดาษเหล่านี้เขียนไว้ด้วยคน4คน เนื่องจากลายมือที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด 3คนแรกเขียนกฎเอาไว้ 4-5 ข้อ ส่วนคนสุดท้ายเขียนเอาไว้อีก2ข้อ ซึ่งในนั้นระบุว่า หากพบเจออะไรให้คนมาทีหลังเขียนเพิ่มเติมไปด้วย คนประเภทไหนกันที่ว่างพอจะมาเขียนอะไรเล่นกันเป็นทอดๆแบบนี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันน่าสนใจมาก และกฎในนั้นเขียนเอาไว้ว่า กฎข้อที่1ตอนตี 2จะมีป้าคนหนึ่งปั่นจักรยานมา ให้หลบซ่อนตัว อย่าทำเป็นเห็นแก แกไม่ใช่ผี แต่ไม่ปกติและเป็นอันตราย กฎข้อที่2ถ้าเห็นขบวนแห่โลงศพมา ให้มองดูอยู่แต่ในศาลา อย่าออกด้านนอกเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้น พวกเขาอาจจะจับคุณใส่โลงและเอาไปด้วย พวกเขาถึงจะไปเกิดได้ เมื่อถึงข้อความของคนที่สองนี้ เขาชักรู้สึกมันน่ากลัวแปลกๆ ก่อนจะรีบเดินออกไปดูที่ศาลา เพราะเห็นว่ามีข้อความวงเล็บเอาไว้ ว่าจะมีตราครุฑอยู่บนหัวศาลา มองไปก็เห็นงานไม้แกะสลักเป็นรูปครุฑ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีความหมายอย่างไรบ้าง จากนั้นจึงเข้าไปนั่งในศาลาแล้วก็อ่านต่อ กฎข้อที่3บางครั้งอาจจะเจอกับรถบัสแบบเก่าขับผ่านมา ถ้ารถคันนั้นเปิดไฟ คุณก็อาศัยเดินทางไปได้ แต่หากไม่เปิดไฟ แม้คนขับจะจอดและถามคุณว่าจะไปไหม ก็ให้บอกเขาไปว่าจะไปทางอื่น ขอให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถิด อ่านมาถึงข้อนี้ จู่ๆวังก็ต้องตกใจ ที่พบว่ามีเสียงข้อความจากมือถือดังขึ้น เหมือนสัญญาณเน็ตที่นี่จะมามาหายหาย เปิดดูก็เห็นเป็นข้อความจากหนิง ซึ่งเธอเขียนข้อความแปลกๆตอบกลับมา เธอถามว่านั่งอยู่กับใคร คำถามง่ายๆนี้แต่ก็ฟังดูน่ากลัวมาก เพราะเขานั่งอยู่เพียงคนเดียวมาตั้งนานแล้ว ถึงขั้นว่าต้องรีบซูมภาพเข้าไปดู ซึ่งก็เห็นว่าด้านหลังของเขา มีเงาดำๆของใครบางคน จ้องมองมาจากด้านนอก เกาะขอบรั้วมองเขาจากด้านหลัง วังถึงกับต้องรีบลุกขึ้น แล้วก็หันไปดูรอบๆศาลา ที่ในขณะนี้แม้จะมองเห็นวิสัยได้โดยรอบ ทั้งจากแสงไฟและกระบอกไฟฉายของเขา แต่สิ่งที่ต้องการมองเห็นกลับหาไม่พบ และเขาก็เพิ่งรู้สึกตัวว่าเสียงแมลงต่างๆก็เงียบหายไปด้วย จากนั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็หายไปอีกรอบ ความรู้สึกบางอย่างของเขา บอกว่าควรจะรีบอ่านกฎเหล่านี้ต่อ กฎข้อที่ 4 ถ้าคุณอ่อนเพลียและเผลอหลับนอนที่นี่หลังตี 3มักจะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์แต่งท่อแว้นมาป้วนเปี้ยนบริเวณศาลานี้ให้แกล้งทำเป็นโทรหาตำรวจ แม้ว่าคุณอาจจะตกใจที่พวกเขาไม่มีหัวแต่ถ้าแกล้งนอนต่อพวกเขาจะเบิ้ลรถไปทั้งคืนจนกว่าจะสว่าง และอย่าพยายามวิ่งหนีเพราะรถของพวกเขาไวมากยังไงก็คงหนีไม่ทันแน่ และแล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมันเป็นเสียงฝีเท้าของใครบางคน ซึ่งใครคนนั้นกำลังเดินเข้ามา วังมองไปหาชายแปลกหน้าในทันทีซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจะตรงมาที่นี่ด้วย เซลแมนจึงทักทายไปก่อนทำใจดีสู้เสือแต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่มีสีหน้ายิ้มให้แล้วก็เดินเข้ามา ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันชายแปลกหน้าก็สอบถามว่าเขามาจากไหน เพราะตัวเขาเองเป็นคนแถวนี้บ้านอยู่ถัดไปในสวนในป่านั่น เขาพูดพลางชี้มือไปข้างหน้าซึ่งก็ไม่รู้มันหมายถึงอีกไกลไหม หวังพยายามจะสอบถามว่าแถวนี้จะมีอู่ซ่อมรถหรือไม่ หรืออย่างน้อยก็บ้านคนหรือปั๊มน้ำมันก็ยังดี ชายแปลกหน้าจึงบอกว่ายากเนื่องจากแถวนี้มันเป็นแค่ทางผ่าน ในอดีตเคยเป็นจุดพักรถมีผู้คนมาขายของฝากขายอาหารกันแต่รัฐก็รื้อออกไปได้10 กว่าปีแล้วถ้าโชคดีบางทีแถวนี้ก็จะมีรถบัสผ่านมา พูดไปพูดมาสักพักเขาก็ถามกับวังว่าชอบดูมวยไหม ก่อนจะมานั่งลงที่ศาลาแล้วก็หยิบม้วนเชือกออกมาคลายปม ความรู้สึกของวังกับชายคนนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ปกตินัก พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่ขาดก็ต้องเกินกว่า100มากแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลย สักพักชายคนนั้นก็เอาแต่พูดเรื่องมวยเหมือนจะอยากชวนวังคุยด้วย วังก็แกล้งยิ้มไปแหยงๆถามคำตอบคำแบบขอไปทีเพราะไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะเสวนาด้วยเลย เมื่อคิดอะไรไม่ออกเขาก็แกล้งก้มหน้าลงอ่านกระดาษในมือต่อ กฎข้อที่ 5 หากเป็นช่วงปลายเดือนบางคืนจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาที่ศาลานี้ เขาจะมาพร้อมกับเชือกในมือให้ชวนเขาคุยเรื่องวงการมวยโปรดสังเกตว่าเขาจะเริ่มมัดเชือกเป็นห่วงหรือไม่เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณคุยกับเขาสนุกหรือเปล่า ถ้าไม่สนุกเขาจะผูกคอตายที่นี่แต่ถ้าคุยด้วยสนุกดีเขาก็จะพูดคุยกันแบบปกติและเดินจากไปเองในความมืด อ่านจบถึงตรงนี้ขนทั้งแขนและหัวของวังก็ลุกขึ้น ยิ่งเมื่อเงยหน้าขึ้นมาเห็นชายคนดังกล่าวกำลังมัดเชือกเป็นห่วงเป็นปม เขามัดเชือกไปด้วยทั้งรอยยิ้มกว้างแบบนั้น มันแปลกและดูพิลึกมากชายคนนั้นยังพร่ำพูดว่าสมัยก่อนแถวนี้ขายของดีมากเอามะพร้าวกับเอาข้าวหลามมาขายก็ขายได้ พอรัฐรื้อที่ทางแถวนี้ไป คนก็ไม่ค่อยมาใช้ถนนเส้นนี้อีกเลยมีแต่มวยเท่านั้นที่ดูแล้วมีความสุข แล้วจู่ๆเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองเมื่อเชือกในมือของเขามัดเป็นห่วงเสร็จแล้ว เขาถามกับวังว่าชอบสามารถไหมวังคิดว่าเขาอาจจะหมายถึงสามารถพยัคฆ์อรุณ จึงตอบกลับไปว่าชอบเป็นหนึ่งในนักมวยรุ่นใหญ่ที่สายตาเฉียบคมและเด็ดขาดที่สุด ซึ่งชายแปลกหน้าดูเหมือนจะชอบพูดอะไรต่อไปด้วยแล้วก็ค่อยๆแก้ปมเชือกออก ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คือคนหรือผีแต่ถ้าทำแบบนี้ต่อไปอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น วังเองก็พอจะดูมวยอยู่บ้างจึงพูดกันไปถึงรถถังสมลักษ์แล้วก็บัวขาว พูดไปพูดมาชายคนนั้นก็คลายปมออกกลายเป็นเส้นยาวเหมือนเดิมในตอนแรก แล้วก็ค่อยๆม้วนกลับเป็นวงกลมสอดเอาไว้ที่หัวไหล่ก่อนจะบอกว่าวันนี้ต้องไปแล้ว พูดไม่ทันไรก็ปีนศาลาออกไปข้างทางเดินหายเข้าไปในป่ามืดๆแบบนั้น ภาพและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เห็นนี้ทำให้วังนั้นใจหายมากไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้สึกที่มีแต่ก็ยังรู้สึกอุ่นใจที่เอาตัวรอดได้ และกฎในกระดาษก็ไม่ได้ไร้สาระแบบที่คิด จากนั้นจึงรีบอ่านกฎข้อต่อไปที่เหลือ กฎข้อที่ 6 ถ้าพบเห็นพระเดินบิณฑบาตช่วงเที่ยงคืน ให้คอยมองดูพระรูปนั้นให้ดีๆอย่าคลาดสายตาไม่อย่างนั้นเขาอาจจะเดินเข้ามาในศาลาได้ ระวังบาดที่ก้นแตกนั้นเอาไว้ด้วยเพราะผมโดนฟาดเข้าที่หัวจนสลบไปแล้วก็มาตื่นเอาตอนเช้า กฎข้อที่ 7 บางครั้งจะมีหมอกลงขอแนะนำให้ปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาอย่าอยู่ภายในหมอกเป็นอันขาด เมื่ออ่านกฎจบแล้วหมดหวังก็รีบนำกระดาษกลับไปเสียบคืน คิดในใจว่ายังไงก็ต้องไปจากที่นี่ก่อนไม่อยากให้ตนเองต้องกลายเป็นหนึ่งในคนที่เขียนกฎเหล่านี้เพิ่ม จนมาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์กำลังจะขี่ผ่านมาหลายคันเขาจึงนึกถึงกฎขึ้นมาได้ในทันที แต่นี่ก็ยังไม่ถึงตี 3จะเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจะพบเจอหรือไม่ แล้วเมื่อกลุ่มแก๊งวัยรุ่นเหล่านั้นขี่มอเตอร์ไซค์กันเข้ามาใกล้ๆก็พบเห็นว่าคนเหล่านั้นไม่มีหัวเลยมีแต่เลือดที่ไหลลงมาท่วมร่างกายเสื้อผ้าเกือบทั้งหมดก็มีเลือดเปรอะเปื้อน หวังทนไม่ไหวแล้วคิดได้อย่างเดียวว่าต้องรีบหนี ขนหัวรุกเพิ่งรู้สึกก็ตอนนี้เนื่องจากเขาคิดว่าถ้าชายคนเมื่อครู่นั้นเป็นผีแถมยังเข้ามาในศาลาได้ไอการที่บอกว่ามีรูปครุฑมันอยู่จะช่วยอะไรยังไง คิดได้ดังนั้นจึงรีบออกตัววิ่งหนีกลับไปหารถในทันที โดยมีเสียงมอเตอร์ไซค์บิดตามมาด้วยเป็นการขับไล่ตามมาจากความมืดเพราะรถของพวกมันไม่มีไฟหน้า จังหวะหนึ่งที่พวกมันไล่มาเทียบข้าง มองเห็นจะๆว่าไม่มีหัวเลยจริงๆ บางคันยังทำท่าฉวัดเฉวียน หวังก็ได้แต่ร้องแหกปากแล้วก็วิ่งหนีต่อไป จนเมื่อถึงหัวโค้งสุดท้ายก่อนที่ผีเด็กแว้นจะมาทันปาดหน้า หวังถึงกับล้มลงไปกระแทกกับพื้นเขาคงไม่มีโอกาสเห็นหน้าลูกเมียแล้วที่จริงเขาน่าจะมีเวลาให้ทั้งสองมากกว่านี้ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ยังดังและเบิ้ลท่ออยู่แบบนั้น จนเมื่อเหมือนว่าพวกมันบางคนจะเดินลงมาหวังเองก็ได้แต่คิด ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นไปมอง จากนั้นจู่ๆก็มีแสงวาบสว่าง มาพร้อมกับเสียงแตรลมสนั่นดังและเสียงของเบรกที่ห้ามล้อ รุ่งเช้าหวังสามารถหาคนในเมืองมาช่วยลากรถกลับมาที่อู่ได้โชคดีที่เขาไม่โดนรถบัสคันนั้นทับตายเสียก่อนเพราะดันไปล้มลงอยู่กับพื้นกลางถนนแบบนั้น และโชคดีที่รถบัสคันนั้นเป็นผู้คนจริงๆไม่ได้เป็นผีวิญญาณแบบในกฎที่เขาต้องระวัง หลังจากนั้นเมื่อซ่อมรถเสร็จแล้วหวังก็ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านไม่ได้จะไปเสนอการขายที่ไหนอีกเลย สิ่งที่เขาต้องการก็คือกลับไปหาลูกและเมียอยากจะอยู่ใกล้ๆกับทั้งสองคนนั้น ครั้งนี้เขาจะบอกกับเธอว่าตอนนี้นั้นมีปัญหาอะไรบ้างการเงินของเราสองคนติดขัดแค่ไหน นานมากแล้วที่ทั้งสองไม่ได้ปรึกษาอะไรกันเลยมีแต่เขาที่แบกรับภาระเอาไว้คนเดียว แต่เขาก็อยากจะให้เธอรู้และทั้งสองจะช่วยกันหาทางแก้ไข หนทางแบบนี้น่าจะดีกว่าเพราะไม่อยากเดินทางไปไหนอีกแล้วจะได้อยู่ดูหนังกับลูกตอนที่เขาต้องการสักที